วันนี้ก็จะพาทุกคนไปที่ฟุตบอลบราซิลซีรีส์บีนะครับระหว่างโกยาสจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของซานโตสซึ่งผลงานของเจ้าบ้านอย่างโกยาสในช่วง สาม เกมหลังสุดยังไม่สามารถเก็บชัยชนะกับใครได้เลยนะครับผมแล้ว ต้องบอกว่าสภาพความพร้อมของเจ้าบ้านอย่างโกยาสในวันนี้ก็ไม่มีความไม่มีนักเตะรายชื่อตัวเจ็บนะครับผมหรือว่าติดโทษแบนก็จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ตามเดิมนะครับผมส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างซานโตสก็ต้องบอกได้เลยว่าฟอร์มในช่วง แปด เกมหลังสุดไม่แพ้ให้ใครเลยนะครับผมและนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านเอาชนะทางด้านของโอเปร่า โอเปราริโอมาได้ที่ หนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนสภาพความพร้อมของผู้มาเยือนอย่าง ซานโตสก็ต้องบอกได้เลยว่าไม่มีรายชื่อตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนพร้อมที่จะ ใส่กระหน่ำในวันนี้นะครับผมและด้วยสถิติของทั้งสองทีมที่เคยเจอกันมาก็เป็นทางด้านของซานโตสที่ดูดีกว่าแล้วฟอร์มของโกยาสในช่วง ห้า เกมหลังสุดสามารถเก็บชัยชนะมาได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น ส่วนทีมผู้มาเยือนอย่างซานโตสซึ่งผลงานตอนนี้ต้องการคะแนนเป็นอย่างมากครับผมเพราะไล่ตามที่หนึ่งอยู่เพียงแค่หนึ่งคะแนนเท่านั้นถ้าวันนี้ซานโตสสามารถกลับสามารถคว้าสามแต้มในค่ำคืนนี้ไปได้ เชื่อว่าซานโตสจะกลับไปขึ้นเป็นที่หนึ่งของตารางนะครับผมวันนี้ผมเชื่อว่าซานโตสจะคว้าสามแต้มไปได้ครับ